สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 กรกฎาคม 2563 กันนะครับ วันนี้ SET Index ปิดตลาดไปที่ 1,347.86 จุดนะครับ ก็ลดลงไป 6.45 จุดนะครับ หรือว่าติดลบไป 0.48% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ประมาณ 48,000 ล้านบาทนะครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็เป็นการ ปรับลดลงนะครับตลอดทั้งวันเลยนะตอนช่วงเช้าก็อาจจะดูแกว่งๆตัวกันไปนะแต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงบ่ายก็ปรับลงมาค่อนข้าง ลึกพอสมควรนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้บ้างเล็กน้อยนะครับก็ติดลบไปประมาณเกือบ7 จุดด้วยกันนะครับ ซึ่งการปรับลงของตลาดในวันนี้นะครับก็ส่วนหนึ่งนะฮะน่าจะมาจากเรื่องของประเด็นต่างๆนะครับก็คือประเด็นบวกนั้นก็เรียกได้ว่าสะท้อนผ่านการปรับขึ้นมาของวันก่อนหน้าไปค่อนข้างเยอะแล้วนั่นเองนะครับ ขณะที่ประเด็นกดดันนะก็ยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็ยังคงเป็นประเด็นเดิมอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การแพร่ระบาดนะครับของจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับรายใหม่นะฮะที่ก็ยังคงเพิ่มสูงอยู่นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของความกังวลนะครับเรื่องของสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนด้วยนะครับผมก็ยังเป็นประเด็นที่ส่งผลต่อ sentiment การลงทุนอยู่นะครับ ส่วนทางด้านของ จีนนะครับเมื่อเช้านี้ก็มีการรายงานนะครับตัว GDP growth นะครับของไตรมาสที่ 2 ของปี 63 นะฮะก็ปรากฏว่าออกมาดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับก็คือโตไป 3.2% นะครับ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับแต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ สร้างนะครับเรื่องของ sentiment เชิงบวกให้กับการลงทุนในส่วนของตลาดหุ้นภูมิภาคแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เลยกดดันให้ทางด้านของตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็มีการปรับตัวลดลงมาด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด -19 บ้านเราในวันนี้นะครับก็ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 4 รายด้วยกันนะครับก็เป็นผู้ที่ เดินทางกลับจากต่างประเทศนะครับส่วนในประเทศนั้นก็ไม่พบผู้ติดเชื้อ ต่อเนื่องเป็นวันที่ 52 แล้วนะครับ โดยทางด้านของศบคเองนั้นก็ยังคงยืนยันนะครับว่าจะเดินหน้าในส่วนของโครงการ Medical Tourism ต่อไปนะครับแล้วก็ น่าจะเริ่มต้นได้เร็วที่สุดนะครับในช่วงของประมาณปลายเดือนนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าก็จะมีการเพิ่มในส่วนของความเข้มงวดนะครับการให้มากขึ้นนะครับก็คือคิดว่าคงจะไม่ เหมือนอย่างในกรณีเคสที่ผ่านมานะครับก็คงน่าจะ มีการ กลับมาเข้มงวดกันมากขึ้นนะครับ ขณะที่ประเด็นการเมืองนะครับเรื่องของการปรับครม.นะครับก็ยังถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็ทางด้านของ โฆษกรัฐบาลเองนะครับก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าการปรับตรงนี้เองเนี่ยนะฮะน่าจะแล้วเสร็จตอนช่วงของประมาณเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองครับ โดยในวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธิก็เป็นทางด้านของกลุ่มการเงินนะครับหลักๆก็ไหลเข้าในหุ้น KTC นะครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับหลักๆก็ไหลออกจากหุ้น Gulf นะครับ แล้วก็ทางด้านของกลุ่มอาหารนะครับหลักๆก็ไหลออกจากหุ้น CPF รวมทั้งกลุ่มธนาคารด้วยนะครับก็หลักๆไหลออกจากหุ้น KBank นั่นเองครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ KTC นะครับราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.25% ด้วยกันนะครับก็หลังจากที่ทางด้านของผู้บริหารนั้น ระบุนะครับว่ามีการตั้งสำรองหนี้นะครับก็ ในส่วนของการตั้งสำรองหนี้ตรงนี้นะครับก็เป็นไปตามมาตรฐาน TFRS 9 นะครับแล้วก็คาดว่าผลประกอบการนั้นก็น่าจะต่ำสุดในไตรมาสที่ 2 นี้นะครับก่อนที่จะ ค่อยๆฟื้นตัวนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังของปีนี้นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของ SGP นะครับวันนี้ก็ ปรับขึ้นมานะครับ 8.62% ด้วยกันนะครับก็ทางด้านของผู้บริหารนะครับก็คาดว่า ราคาเฉลี่ยของก๊าซปิโตรเลียมเหลวนะครับหรือว่า LPG เนี่ยนะฮะในตลาดโลกตอนช่วงของ ไตรมาสที่ 3 นี้นะครับก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็น่าจะหนุนให้ราคาขายนั้น มีการปรับเพิ่มขึ้นได้ในช่วงที่เหลือของปีนี้นั่นเองนะครับก็เลยหนุนให้ทางด้านของหุ้น SGP นะครับ วันนี้ปรับขึ้นมาได้แรงนะครับ ส่วนทางด้านของ RS วันนี้ราคาหุ้นขึ้นมา 5.11% ด้วยกันก็ผู้บริหารเปิดเผยว่า แนวโน้มผลประกอบการไตรมาสที่ 2 นี้นะครับก็น่าจะเป็นจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับแล้วก็น่าจะฟื้นตัวได้นะครับในช่วงของ ไตรมาสที่ 3 ก็คือโตทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q เลยนะครับก็ได้ แรงหนุนมาจากธุรกิจ MPC นะครับแล้วก็ธุรกิจสื่อที่ก็ยังเติบโตดีอยู่นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะมีการ เตรียมที่จะออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะบน RS Mall นะครับทั้งเป็นรูปแบบของ On Air นะฮะแล้วก็เป็นรูปแบบของออนไลน์ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของหุ้น DRT นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ 6.42% ด้วยกันนะครับก็คาดว่ากำไรในไตรมาสที่ 2 ปี 63 นั้น น่าจะเติบโตได้ year on year นะครับก็ได้ แรงหนุนนะครับมาจากเรื่องของตัว order นะครับที่มาจาก Modern Trade นะครับก็ น่าจะกลับมาเติบโตได้ดีขึ้นนะครับหลังจากมีการปลดล็อกดาวน์นั่นเองครับ ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็เป็นหุ้นโรงไฟฟ้านะครับก็ มีทางด้านของ Gulf นะครับก็ติดลบไป 2.01% นะครับแล้วก็ GPSC ก็ติดลบเท่ากันนะครับ ติดลบไป 2.01% เหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านของ Mint นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 3.13% นะครับก็ วันก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของ Mint เองก็มีการปรับลดราคาขายหุ้นเพิ่มทุนนะครับก็คือ ที่เป็นหุ้นเพิ่มทุนแบบ RO นะครับก็ ปรับลงเป็นหุ้นละ 17.50 บาทนะครับจากเดิมที่อยู่ที่ 18.90 บาท นะครับก็เลย ยังเป็น ปัจจัยที่มากดดันต่อราคาหุ้น ลงต่อนะครับผมแล้วก็ล่าสุดก็มีข่าวนะครับว่าบริษัทลูกของมิ้นท์เนี่ยก็ เตรียมที่จะเดินหน้านะครับฟ้องร้องนะครับกับทางด้านของเครือโรงแรม Marriott นะครับต่อ ศาลไทยนะครับแล้วก็จะมีการเรียกค่าเสียหายเนี่ยประมาณ570ล้านบาทด้วยกันนะครับก็ต้องดูกันประเด็นนี้ต่อไปว่าจะ มีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับลงทุกตลาดเลยนะครับเฉลี่ยก็ติดลบไปประมาณ 0.6% ด้วยกันส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นนะครับก็ติดลบ 0.6% เช่นกัน ทางด้านของ Gold Spot ติดลบไป 0.2% ตอนนี้อยู่ที่ 1,804 เหรียญกับอีก70 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ติดลบไป 0.9% ตอนนี้อยู่ที่ 43 เหรียญกับอีก 40 เซนต์ต่อบาร์เรลแล้วก็ค่าเงินบาทวันนี้อ่อนค่าลงมาอยู่ที่ 31.64 บาท ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ